สวัสดีครับ เดี๋ยวมาต่อชุด เสริมนะครับ เสริมเข้าไป EP 8 เริ่มจากข้อที่ 1 ง่ายๆก่อนนะ ข้อนี้เราสังเกตอย่างไรนะในการสังเกตเราสังเกตเนี่ยจากข้อนี้มาตรงนี้มันมี 5กำลัง3นะถ้าเราสังเกตตรงนี้ อันนี้มันมีกำลัง 3 จุดสังเกตน่าจะเป็นกำลัง 3 ตรงนี้ได้ 8 ก็คือน่าจะเกี่ยวข้องกับ 2 ยกกำลัง 3 เพราะฉะนั้นสูตรที่ต้องใช้ตรงนี้ก็คือ a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้ว่าอะไร ก็จะได้ว่าจัดให้อยู่ในรูปของ5 ยกกำลัง x ทั้งหมดยกกำลัง 3 เท่ากับ 8 นี่คืออะไรนะ8ก็เกิดจาก 2 4 8 2 2 4 ก็คือ 2 คูณกัน 3 ครั้งมองออกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าเนี่ยถ้า a ยกกำลัง x เท่ากับ b ยกกำลัง x ตรงนี้นะครับ ถ้า a ยกกำลัง x เท่ากับ b ยกกำลัง x จะได้นะถ้าเลขชี้กำลังเท่ากันก็จะได้ว่า a เท่ากับ b เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตัดเลขชี้กำลังออก เราก็จะได้ว่าอะไร ก็จะได้ว่า 5 ยกกำลัง x เท่ากับ 2 โอเคนะ เราได้ตรงนี้แล้วนะครับ 5 ยกกำลัง x เท่ากับ 2 จากต่อไปจากตรงนี้ อยู่ในรูปของอะไร อยู่ในรูปของ a ยกกำลัง m คูณกับ a ยกกำลัง n ก็ออกมาเป็น a ยกกำลัง m บวก n ฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังก็บวกกัน เราก็ทำย้อนกลับมาเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ได้ออกมาเป็น 5 ยกกำลัง3นะ5ยกกำลัง3คูณกับ 5 ยกกำลัง x เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับ 5 คูณกัน 3 ครั้งนะ5คูณกัน 3 ครั้งก็เป็น 125 คูณกับ 5 ยกกำลัง x ไอ้5ยกกำลัง x ตรงเนี้ยนี่ครับ 5 ยกกำลัง x ของเราก็คืออะไร คือ 2 เพราะฉะนั้นก็คูณกับ 2 ตรงนี้ พอคูณกัน 125 คูณ 2 ก็ได้ออกมาเป็น เท่าไหร่ครับ ออกมาเป็น 250 ก็ตอบแล้ว พอทำได้ไหมครับ คิดว่าทำได้ไหม ไม่ยากเกินไป และก็ไม่ง่ายจนเกินไป มีเทคนิคคิดอยู่นิดๆหน่อยๆ โอเคนะครับ ลองฝึกทำนะครับ ที่เหลือก็ฝึกทำดู อันนี้ก็เริ่มยากหน่อยนะครับ ถ้าทำได้ก็เสริมกำลังใจขึ้นมา โอเคนะครับทำไม่ได้ก็ค้นคว้าเข้าไป ฝึกเพิ่มอีกนะครับ ไปสู่เส้นทางที่ต่อไปก็ง่ายนิดเดียว โอเคครับ โชคดีมีชัยนะครับ ให้กำลังใจทุกท่านนะครับ